มา
โหเพิ่งตีไปเมื่อกี้ครับคนกินแล้ว
ค่อยๆค่อยๆเดี๋ยวค่อยๆ
ได้เปล่ากิ้วพ่อ โหลุงตายดูดู ตีไปปุ๊บถ่ายให้ลุงตายดูเมื่อกี้ มาแล้วกิ้วเอา โหกิ้วเอาก็ไม่ไหวเลยทุกคนสุดยอดอ่ะน่าจะเป็นยี่สกอ่ะ
ค่อยๆนะ
โห ไม่ไหวป้า
ฮะ
มุนไม่ไหว
ไหวปะ ไหวก็ไหวฮะ
เอ้าไหวก็ไหวนะ
ไหวก็ยกจ้ะ
เอาแล้วเอาแล้วนั่น
นั่นนั่นไปแล้วนั่น
นั่น
หันออกมา
งัดออกมา
มามาติดหมดแล้วยิ้ว
งัดออกมา
โอ้ ฟาดเองขาดแล้ว
เอา
ไปนู้น
เอา
เลย
เร็ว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 งัดขึ้น
งัดขึ้นนี่เดี๋ยวเข้าต่อยิ้ว นะ
โอ้ยตัวใหญ่กิ้ว
เออไม่ลงไปตรงนั้น อันนี้ลากยิ้วหนักอยู่วันนะ งัดออกมาสิ ยิ้ว
ส่งให้พ่อดิ
โอ้ ไปกินดิ
มา
ออกไปนะ วางโทรศัพท์อย่างนี้นะ
มาเขียนเลย มาแทนมาแทน
แหวงมันหลักทั้งคืน
ยังไอ้นี่ยังไม่กินเลย
อะไร
เหยื่อยังไม่ทันไอ้นี่เลย
ผมว่า งัดกับไข่เหมือนเดิม
ปาดถูก
มันเข้าใต้เดียวโหหลักทั้งเลย
ดู
พ่อครีม